เยอะขวัญเด้อ มื้อนี้แม่นมื้อดี มื้อนี้แม่นมื้อเฮา ผู้เฒ่าเกิดเป็นผู้สาว เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ สาธุ คอยทานได้เงินเฮือน เขาว่าแม่นมื้อนี้มื้อนี้ คอยเบิกเงินขลาน เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ผู้ฉลาดเขามานั่งฟังธรรม เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ ขาเท้ากายขานาง เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ เขาเต็มสางล้นคือ เขาว่าแม่นมื้อนี้วันนี้ สามมื้อให้ได้แก้วมงกุฎมาหาเจ้าเด้อ ห้ามื้อให้ได้เสื้อผ้ามาหาเจ้าเด้อ เจ้าอยู่สุขสบายพร้อมๆ เจ้ามีใจอ่อนน้อมตั้งต่อชมเชย เจ้าเป็นเขยให้เจ้าทำใจกว้าง อย่าไปกล่าวอ้างสรรพสิ่งอันใด ไล่ไก่ให้เจ้าว่าสู้เด้อลูกเด้อ ไล่หมาให้เจ้าว่าเซ ไล่ควายให้เจ้าว่าเฮอ อย่าไปดื้อเสียเที่ยวซุยลุยต่อหน้าเจ้าโคตร อย่าไปปากโพดสรรพสิ่งอันใด เจ้าลูกสะใภ้เจ้าฮักแม่ผัว อย่าได้เว้านัวๆ ก่อนผัวชมชู้ ถึงเดือนดำเจ้าจะเที่ยวลิ้นยามค่ำ เฮือนหลังต่ำแม่นเฮือนอา สายข้าสูงหลังใหญ่ กะทอดใส่บัดดมหลังผมแม่นเฮือน